เชิญครับ Ladies and gentlemen, we proud to present twenty-first anniversary ศิลปินภูไท ตลอดระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด ปี ที่หมอลำคณะศิลปินภูไท นำทีมการบริหาร โดยคุณโต้งวีรพงษ์วงศิลป์ได้แสดงผลงานออกสู่สายตาพี่น้องแฟนเพลง แฟนหมอลำ รวมถึงอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมหมอลำอีสานให้อยู่คู่กับเมืองไทยจนถึงปัจจุบันนี้ หมอลำคณะศิลปินภูไทเป็นหมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองกาฬสินธุ์การเต้นก้อนที่สืบสานและสร้างสรรค์ผลงานให้ คุณภาพ เรามุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาผลงานเพื่อพี่น้องแฟนเพลงรวมถึงเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ผู้ที่มีใจรักและมีความสามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานอนุรักษ์สร้างสรรค์ศิลปวัฒนธรรมการแสดงหมอลำอีสานให้คงอยู่ต่อไป
บาด นี้ จากดาว เกิดอะไรขึ้น ก็ใช้ไวไฟซูมไม่ได้ นปวง ฝูงปวงเท วา อยู่สถิตเป็นสถาน ทะเล
บ่าแห้ง
อมจตุโลกบาลเอกองค์ทรงการมหาบารมี องค์เดชาฤทธีราศีทองเมืองรุ่งเรืองงามสง่า องค์เจ้าจอมราชามหาราชิกาแห่งชั้นจาตุ นอนกรชาโน บังคมนอบน้อมของเปาสมัญญา มหาราชัน กราบภาวะจอมเจ้า ว่าจอมเจ้า นามทาวิรูปางดงามยิ่งนักรัศมีเรื่องออกราชาแห่งเทวา แห่งนาคาปกครองเอกพรด้วยความเมตตาบริวารสุธาจา ปกป้องโลกา โลกาบุญญาคณาลำพิทักษ์เวรกรรมดินฟ้าพระจี น้อมเจ้า เอาเถิงเทวาผู้เรื่องเดชานามว่าวิรุโภ อารักขา พุทโธ ปกป้องรักษา ตั้งถิ่นฐาน ดิน ขน้อยวันนี้น้องเจ้าบินพระคุณเจ้า อาบทองโพยภัยสถิตสถานแห่งโลกา ถวยเทพเทวาน้อมวันทาบูชาเจ้า
ท้าวกุเว สุวรรณโน อิทธิเดโช มหาไพศาลเจ้าเป็นจอมเล่าของคุ้มพัน คุ้มกันโพยภัยกำหายที่อุดรเกียรติกองทัพจรมิ่งบวรลำเลิศคุ้มครองโลกาปกครองโลกมนุษย์บรรเทาเวรภัยท้าวกุเวสสุวรรณเจ้า
อาทิตย์ทั้งที่มรกตทุกอย่างส่งควรพ้นมาคาถายิง สรรพสิ่งสิริมงคลล้วนเลิศประเสริฐผลพ้นล้นพรชัยเหล่า ให้เทพทรไทยไล่หลังไหลมาร่วมส่งก่อน อ่อนกาย ที่ส่องแสง ให้รุ่งเรืองงามแสงบาพิงยังบวมเติมเต้าฝูงให้เฮาว่ายังอยู่เย็นเราปวงทุกเข็นยังเป็นช่วยภัยจงอวยมาลายสลายสิ้นไปอยู่ในที่กายให้หายดับลงสมดังประสงค์อยู่ยงยืนยาวถวยเทพเทพาเทาจตุโลกบาลภักดีจงช่วยทำพ้นภัยสุดแสนสัตว์งานนั้นยืนเทียนทัดว่าสาธุเถิดข้าน้องท่านเชิญอยู่ในการ
ให้อยู่เจริญเถิดผู้นาดูเรื่องวิไล สมดังไทยดังตั้งใจ โกโกกา ตั้งใจขอน้อมสัจจาเท้าจตุโลกบาลจงประสิทธิพร อัญชุลีวอนเธอให้มาอย่างกังกะมอมองค์จอมจตุโลกบาล
วีระพลวงศิลป์ศิลปินผู้ไทยน้อมกราบกรานประสานเสียงเพลงขับบรรเลงเสียงกลองเสกสรรอำนวยพรประสิทธิพรชัย
ลา
สิทธิมงคล จงบันดล สู่พระคนดลดานให้ พระพรชัยใสเลืองลำจงมาลำเลียงเล เมธนา ข้าจะขอวอนวันเบา ข้าจะเอาความเพียร ให้ประสานเงียงฝันให้เย็นสุข มาเด้อขวัญ วันลีลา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  คนเจ้าคนว่ายังเคียงพลัน ดวน ให้สุขสมเนียงให้วันแย้มดูบ่ ควรเกษตรสีดี อยู่เจริญ เทวาเจ้ารำพาเจ้าตั้งมาโฮมแฟนเป่าในพิธีให้หุ่งเรื่องเรื่องสีบารมีโปรดภาย อายว่าหน่วยพรสาสิ่งบวรบางจมลงใจ ไทยเฮาเอามา ก็บุญญาคุณคงเอกควงควงลงใหญ่เรียนลายล้นหลัง มาโปกปักความการเจ้ากะพร้อม อาสาธุการ อมบาลพร้อมใจกายวันนี้ เป็นวันดี งานวันนี้สีสุขสุมังคลา งานวันนี้สีสุขสุมังคลา